สวัสดีและต้อนรับคุณลูกค้าที่น่ารักทุกท่านค่ะที่ยังเดินช้อปปิ้งอยู่ภายใน Makro สาทรแห่งนี้ด้วย และแน่นอนนะคะถ้าหากคุณได้ยินเสียงนี้กำลังจะมีความพิเศษเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะเรามีในส่วนของการทำอาหารนะคะ การโชว์การทำอาหารนะคะจากเชฟบิลลี่ของเรา ซึ่ง มีใครไม่รู้จักไหมวินาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักแน่นอนนะคะขอเสียงปรบมือให้กับเชฟบิลลี่จาก The MasterChef Thailand Season 4ค่ะ
สวัสดีครับ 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 สวัสดีทุกๆคนที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับ ก็สามารถเข้ามานั่งด้านหน้าได้เลยนะครับผม
และตอนนี้นะคะหลายๆท่านที่ผ่านไปผ่านมาคุณคะวันนี้นอกเหนือจากจะได้เจอกับเชฟบิลลี่หนุ่มสุดหล่อของเรากันแล้วขออนุญาตใกล้ชิดนิดนึงได้ไหมโอ้ย
ครับ
ไม่ได้เลยไม่ได้เลยแค่นี้ก็ประมาทจะแย่อยู่แล้วอ่ะใครที่ตอนนี้ได้ยินเสียงนี้แล้วลูกค้าจ๋าที่หน้าเวทีของเราบัตร VIP
ยังเหลืออีกนิดหน่อย
ยังเหลืออีกนิดหน่อยค่ะเชฟคะลูกค้าใครได้ยินเสียงนี้แล้วอยากที่จะชมในส่วนของการทำอาหาร
ไม่ใช่แค่ได้ดูนะครับ เดี๋ยวเรามีให้ชิมด้วย
ค่ะ ได้ชิมด้วยใช่ไหมคะ
ขายของกันสักนิดนึง
ซึ่งตอนนี้นะคะลูกค้าบอกเลยว่าเชฟของเราก็
ครับ
เตรียมสถานที่พร้อมแล้วด้วย
พร้อมแล้วครับ
เหลือแต่ให้คุณลูกค้า VIP หน้าบูVIP นะคะหน้าเวทีอีก3ที่นั่งมีอีกไหมเจ้าที่ด้านโน้น
มาได้เลยนะครับ
มีอีกไหมคะถ้าใครที่มานั่งตอนนี้เราขออีก3ท่านหน้าเวทีเราจะมีของรางวัลให้ด้วย
อุ้ยมีของรางวัลด้วยอ๋อ
เรามีของรางวัลจาก DutchMill ให้ด้วยค่ะเชฟขานะคะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่ง
ครับ
นะคะอีกสักครู่หนึ่งค่ะเชฟของเราก็จะรังสรรค์เมนูนะคะรังสรรค์เมนูจากผลิตภัณฑ์นม
ใช่ครับ
DutchMill ของเราซึ่งบอกก่อนเลยว่า
ใช่ครับ
DutchMill ของเราเนี่ยนะคะเป็นผลิตภัณฑ์นมที่ได้คุณภาพมาตรฐานและที่สำคัญวันนี้เชฟคะ
ครับ
เชฟอยากจะแนะนำตัวอีกสักรอบไหมเผื่อลูกค้าหลายๆท่านที่เพิ่งเดินมาเนี่ย
ได้ครับ ได้ครับผม
ยังไม่เข้าใจยังไม่ทราบ
ครับผม
เชิญค่ะ
สวัสดีครับ เชฟบิลลี่นะครับ เคยผ่านการแข่งขันนะครับ MasterChef Thailand Season 4มาครับผม
ขอเสียงปรบมือเลยค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
โอเคนะคะแล้ววันนี้เชฟขา
ครับผม
เชฟเตรียมเมนูอะไร
วันนี้มา 2 เมนูเลยครับ
มี 2เมนูเลยเหรอว้า
ใช่ 2 เมนูเลย
วบอกเลยว่าพิเศษแน่นอนนะคะ
ใช่ครับ
ซึ่งเมนูแรกของเราวันนี้เป็นเมนูอะไรคะ
เมนูแรกจะเป็น fruit tart ครับ ทาร์ตผลไม้
ทาร์ตผลไม้ซึ่งทำจาก
ใช่ นม Dutch Mill
น มดัชมิลพาสเจอร์ไลซ์
Selected Pasteurized ครับผม
ทำจากนม DutchMill พาสเจอร์ไลซ์นะคะเขาเนี่ยเป็นนมโคสดแท้ 100% ที่มีทั้งความอร่อยแล้วก็มีประโยชน์โปรตีนสูงที่สำคัญเนี่ยแคลเซียมสูงมากๆ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
และอีกหนึ่งเมนูของเราค่ะเชฟ
อีกเมนูหนึ่งนะครับ จะเป็น Snow Malt ครับนี่เราจะใช้ตัวนี้ครับ
Snow Malt นี่เลยนะคะ ซึ่ง Dutch Mill
Dutch Mill Milk Cafe รส White Malt ครับผม
รส white malt แบบนี้ และนอกจากนี้เขามี 2 รสชาตินะคะเชฟขาจะมีรสจืดด้วย
ใช่ครับ
และตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นที่หน้าบูธด้วยอ่ะตอนนี้เชฟพร้อมหรือยังคะ
พร้อมมากๆแล้วครับพร้อมมากๆแล้ว
พร้อมมากๆเพราะว่าน้ำเดือดแล้ว
ใช่ครับ
โอเค
โอเค
ถ้าพร้อมแล้วเชิญเลยค่ะ
เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีไหมได้ครับผม
เริ่มเลยค่ะเชฟขานะคะ สนใจนะคะอยากที่จะเข้ามาชมใกล้ๆก็เรียนเชิญได้เลยนะคะ ที่หน้าเวทีของเรายังมีที่ว่างอยู่นะคะ ซึ่งบอกเลยว่าวันนี้เป็นเกียรติมากๆเลยนะคะ ที่ มีเชฟนะคะ กับเชฟบิลลี่นะคะจาก The Master Chef Season 4 คุณคะ
แล้วก็ใส่วานิลานิดนึงครับ
ตอนนี้
เป็น vanilla extract
โอเค โอเคค่ะ เพิ่มความหอม
ใช่ครับ
นะคะเพิ่มความหอมสักเล็กน้อย
อันนี้เราก็จะละลายเขาจนแบบว่าสีมันจะอ่อนลงนะครับ ก็คนแรงๆได้เลยครับเนี่ยครับ
ค่ะ อ๋อ
น้ำตาลกับตัวไข่เขาก็จะเข้าผสมกัน
ผสมกันเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ
ใช่ครับ
โอเค กลิ่นวานิลาเริ่มมาแล้ว
ได้กลิ่นไหมครับ
ได้กลิ่นแล้วค่ะ เริ่มได้กลิ่นแล้ว
ครับ
เป็นเทคนิคพิเศษเลยนะคะ
ประมาณนี้ครับ แล้วก็
ต้องค่อยๆเทนะ
คนรอบนึงครับ ตอนนี้ครับอุณหภูมิของไข่แดงของเรานะครับ ก็ใกล้เคียงกับนมที่เราอุ่นแล้ว ก็สามารถใส่นมที่เหลือลงไปได้ครับ
ค่ะ ค่อยๆเท
ใช่ อันนี้เททีเดียวได้เลยครับ
โอเค
โอเค
ต้องบอกเลยนะคะว่าสำหรับเคล็ดลับความอร่อยกับเมนูนี้นะคะพระเอกของเราก็คือนมพัชไลท์ Dutch Mill Selected นะคะเป็นนมโคสดแท้ 100% ลูกค้านะคะหลายท่านเนี่ยเคยดื่มอยู่แล้วเนาะแต่ถ้าท่านไหนที่บอกว่าอยากจะได้รับโปรโมชั่นพิเศษที่หน้าบูธของเราก็มีจำหน่ายเช่นเดียวกัน และขั้นตอนต่อไป
ขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะนำตัว pastry cream ของเรานะครับ ขึ้นไปเขาเรียกว่า bain-marie ก็คือตั้ง double boil นะครับ มีน้ำอุ่นอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเทใส่ตัวภาชนะนี้ แล้วก็ค่อยๆให้เขาสุกนะครับมันก็จะมีความเข้มข้นขึ้นมาเป็นตัว pastry cream ครับ แบบง่ายๆก่อนนะครับ
เลย
ตัวนี้จะเป็น
ใช่ค่ะ
snow malt ครับ snow malt ครับผม
Snow Malt ค่ะ จะเป็นเมนู Snow Malt ซึ่งเมนูนี้เนี่ยทำจาก Dutch Mill Milk Cafe รส White Malt
malt ใช่ กลิ่นหอมมากๆเลยครับ
ใช่เลยค่ะอ่ะ เดี๋ยวเราเริ่มวิธีการทำกันเลยนะคะ เริ่มจาก
เริ่มจาก Dutch Mill Milk Cafe รส White Malt ครับ
Milk Cafe รส White Malt ค่ะ
ผมใช้ทั้งหมด 5 กระป๋องครับ
5 กระป๋องนะคะ ใครอยากทำตามเนี่ยบอกเลยว่าเมนูนี้ง่ายมากคุณนะคะ เป็นเมนูที่ทีมงานของเรากำลังเสิร์ฟอยู่ เดี๋ยวลองดูว่าระหว่างเมนูที่เชฟทำให้นะคะ กับที่ทีมงานเสิร์ฟให้เนี่ยใครจะอร่อยกว่ากัน
อันไหนอร่อยกว่ากัน
อ่ะเอาสิเอาสิได้แล้วมีคู่แข่งแล้วใครเป็นคนทำที่บูธคะสาวสวยทีมงานของเราบอกเป็นสูตร
คนไหนครับคนไหนครับขอดูหน้าตาคนทำหน่อย
อ่ะลูกค้าท่านไหนที่ตอนนี้กำลังช้อปปิ้งอยู่นะคะ ก็สามารถชิมได้มาชิมก่อน ระหว่างสูตรที่เชฟทำนะคะ กับสูตรที่ทีมงานของเรานะคะแจกให้ชิมอยู่นะคะ ใครจะอร่อยกว่ากัน ด้านหน้าบูธยังไงคะ เรียนเชิญลูกค้ามาที่หน้าบูธหน้าเวทีได้นะ ด้านหลัง ลูกค้าที่ช้อปปิ้งกันอยู่ก็สามารถมาร่วมชมเวิร์กช็อปได้นะคะ ซึ่งวันนี้เป็นเกียรติมาก ๆ เลยนะคะ ที่เรามีนะคะเชฟบิลลี่ค่ะ จากเวที MasterChef Thailand Season 4นะคะ ได้มารังสรรค์เมนูนะคะ ให้กับลูกค้าทุกท่านได้ชมกัน และบอกเลยว่าสงสัยเชฟจะแบบว่ายังไม่อยากไปไหน
ครับ
เชฟยังไม่อยากไปไหนค่ะ อยากอยู่กับลูกค้านานๆ อยากทำอาหารอยากทำเมนูต่างๆ ให้ลูกค้าเนี่ยได้ชิมกันแบบนานๆ เพราะว่ายังรอคุณลูกค้าหลายท่านอยู่ หลายท่านบอกว่ากำลังซื้อสินค้า
อันนี้จะเป็นนมข้นแล้วนะครับ แล้วก็เป็น
อ๋อโอเคดิฉันเพลินมากเลยนะคะในการ
นมข้นจืดครับผม ขออนุญาต interrupt นิดนึง
<laughs> โอเค ต้องเรียกดิฉันกลับมาด้วยนะคะ เพราะดิฉันไปไกลถึงหน้าบูธแล้ว
โอเคครับ เสร็จแล้วเราใส่น้ำแข็งได้เลยครับ
โอเค ค่อยๆนะคะ
ขออนุญาตนิดนึงนะครับ มันจะกระเด็น
จริงๆ ถ้าเราปั่นทานเองอาจจะไม่เยอะขนาดนี้นะคะ ก็สามารถ
เพราะว่าอันนี้ต้องการแจกให้ทุกคนได้ทานด้วย
ใช่ ต้องทั่วถึงค่ะ
เห็นทุกคนหิวน้ำแล้ว
<laughs> ใช่ไหมคะ ลูกค้าด้านหน้าบอกกลืนน้ำลายแล้วนะใต้แมส
โอเคครับ
บอกเลยว่าเมนูนี้นะคะ ลูกค้าเอาไปทำทานที่บ้านก็ได้ เป็นเมนูแบบปาร์ตี้ที่บ้านก็ได้ ให้เด็กๆทานก็ได้ คุณตาคุณยายก็ชื่นชอบ ทานได้ทุกเพศทุกวัยเลยก็ว่าได้นะคะ ซึ่งเป็นเมนูดีๆ จาก DutchMill Milk Cafe รส White Malt ค่ะ ปั่นเลยค่ะ
โอเคครับ ปั่นเลยครับ
นี่ ต้องมีเทคนิคไหมคะ
ไม่ได้มีครับ
<laughs> โอเค สำหรับ DutchMill ของเรานะคะลูกค้า ตอนนี้ที่หน้าเวทีของเรานะคะเชฟก็กำลังนะคะทำในส่วนของเมนู
เมนูSnow Malt ครับ
Snow Malt เดี๋ยวปลุกเชฟนิดนึง <laughs>
Snow Malt ครับ
โอเค เป็นเมนู Snow Malt นะคะ ซึ่งเราจะเพิ่มท็อปปิ้งด้วยคอนเฟลกนะคะ แล้วก็จะมีเป็นซอสคาราเมลนะคะ ท่านไหนที่บอกว่าผ่านไปผ่านมาตอนนี้ ก็สามารถรับชิมได้ทีมงานของเราก็เสิร์ฟอยู่นะคะ แต่ถ้าอยากชิมเชฟของเราทำอยู่นะคะ
อยากชิมขนมของเชฟเรา
อยากชิมขนมใช่ไหมอยากชิมขนม อ๋อดิฉันก็ลืมไป เรา warp มา Snow Malt ก่อนนะคะเดี๋ยว
แป๊บนึงนะครับ ผมว่ามันเหลวไปเดี๋ยวผมจะใส่น้ำแข็ง
โอเคได้ค่ะ สามารถปรับได้ตามใจชอบเลยบางท่านก็อาจจะชอบแบบเร็วๆหน่อย
ใช่ครับ
บางท่านก็อาจจะชอบแบบคล้ายๆไอศครีมนะคะ แบบมีความแบบสมูทตี้นิดนึง
ใช่แล้วแต่ texture ของแต่ละคนได้เลย
ค่ะโอเค แต่อีกสักครู่หนึ่งนะคะ เช่นเคยค่ะ เดี๋ยวเราจะกลับมานะคะ เชฟบอกว่าอร่อยคูณ2เลยนะคะ เชฟบอกว่าอร่อยคูณ2แน่นอน เชฟแก้มือแน่นอน
แก้มือได้แน่นอนครับ ไม่ต้องห่วง
เดี๋ยวเราลุ้นไปด้วยกันนะคะ
เพราะว่าผมผ่านการแก้ปัญหาเฉพาะหน้ามาเยอะแล้วครับ
ใช่ค่ะนะคะแน่นอนอยู่แล้วกว่าจะผ่านเวทีกว่าจะผ่านเวทีมาสเตอร์เชฟมาได้เนี่ยไม่ใช่เล่นๆนะคะโอเค